เขาล่ำเขาลือกันนะครับ จีวรเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ รอยแตกมาถึงนี่เลย ยังไงอยู่บ่มันเนี่ย ไม่ไหวครับ พันอะไรวะเนี่ย โอ้ยาวแฮะ89บ่ โอ้โห ยาว โอ้โห ยาวเลย โอเค โอ้ ยาว มัน7 เดือนเหรอวะเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห เกือบเมตร มัน7 เดือน6 เดือน 12โอ้โห เป็นเมตรอะ ดูดินระเบิดนะครับ ดูดินระเบิดนะครับ โหดจริง นี่นะครับ โคนมันอยู่นู่นนะครับ โคนมันอยู่นู่นนะ ดินมันแตกมาถึงนี่นะ ดูครับ กำลังลงหัว นี่ ปลายหัวนะครับ มัน 7 เดือนนะครับเนี่ย โอ้โห เหี้ยก็ต้องเชื่อแล้วงั้นเนี่ย พันธุ์อะไรวะเนี่ย 89 แน่นอน นี่นะครับ นู่นนะ โคนมันครับ เป็นเมตรนะครับ นี่ นู่นนะ โคนมันนะครับ ดูมันแตกมาเลยครับ นี่ครับ ดูมันแตกมาครับ โอ้โห เอาเรื่อง ดูดินแตก นี่ นู่นนะ โคนนะครับ นี่ผมขุดดูเมื่อกี้ นี่ ปลายมันอยู่นี่นะ ปลายหัวนะ นี่ มาถึงนี่นะครับเนี่ย เมตรกว่าเลยครับเนี่ย เอาเรื่อง